มาดูค่ะ
ลูกปุ่ม
นี่ช่าง
เขย่าก็หลุดแล้ว
<laughs> อนาถามาก ติ่งลิซ่าทำไมอนาถาขนาดนี้
ยังดีนะคราวที่แล้วติดกาวไว้ไม่แน่นเพราะจะสั่งอะไรมาเปลี่ยนโอ้แต่ก็แน่นเหมือนกันนะเนี่ย
งวดที่แล้วเปลี่ยนแบตไปนะคะ งวดนี้เราจะเปลี่ยนปุ่มนะคะปุ่มสวิตช์ด้านข้าง
อ้าวเราจะปิดเครื่องไงเนี่ย
เอาแล้วช่างไปแงะออกก่อนทำไมเนี่ย
มันหลุดออกมาเอง
คือปุ่มเราแบบว่ามันใช้มานานเนาะ
อ๋อ
เครื่องนี้ลูกรัก
อ๋อ
คือเรามีโทรศัพท์อยู่3เครื่องนะคะ แต่เราไม่ค่อยชอบเนาะ เราชอบเครื่องนี้ เพราะว่ามันเป็นเครื่องแรกของการเป็นติ่งของเรานะคะ ติ่งลิซ่า
จริงไงเครื่องไว้ถ่ายคลิปนี่ไงคลิปที่ลงนี่มาจากเครื่องนี้ทั้งนั้น
มีหลายเครื่องแต่เราจะชอบหยิบใช้เครื่องนี้นะคะ อีกเครื่อง อีก2เครื่องเราปิดไว้นะคะ <laughs> ไม่ได้ใช้ อุ้ยดูแลไม่ค่อยคุ้มเลยไง ไม่รู้ซื้อมาแล้วก็ปิดเครื่องไว้ตลอด เพราะส่วนมากเราจะหยิบ ช่างเขาก็มีมาเปิดไอ้นี่อยู่นะคะ เปิดเครื่องไว้ พอหยิบไปหยิบมาก็หยิบเครื่องนี้ใช้อยู่ดีอะเนาะ แหม เครื่องลูกรักของเราเนาะ ใช้ซะห้างเลยดูสิเนี่ย ต้องลำบากช่างมาเปลี่ยนให้แล้ว ครั้งที่แล้วก็เปลี่ยนแบตไปนะคะ รอบนี้เราจะมาเปลี่ยนเป็นสวิตช์ อันนี้ช่างสั่งสวิตช์มาให้แล้วนะคะ นี่สวิตช์เป็นแบบนี้ค่ะ อย่างนี้เลยค่ะสวิตช์
ไม่น่าถอดยาก
เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนสวิตช์กันนะคะ
เพราะคราวที่แล้ว
ถอดไม่ยากหรอก เพราะว่าช่างถอดไปแล้วใช่ไหม
ตอนแรกมัน อันนี้แปะกาวสองหน้าไว้เฉยๆเพราะจะมาเปลี่ยนสวิตช์ทีหลัง
โอเค ลนนิดนึง ลนความร้อนนิดนึง
อ่า
ก็ออกแล้ว เพราะว่าเราเคยแกะไปแล้วรอบนึง แล้วเรายังไม่ได้ติดกาวแน่นหนานะคะ เพราะว่าเรามีโครงการจะเปลี่ยนไอ้สวิตช์
แล้วยังไงนี่
ปิดเปิดนะคะ แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ด้านข้างนะคะ
นี่
จิ้มซะจนปุ่มแทบจะหลุดติดมือมาละ
นี่ เอาหลุดละแค่เขย่าก็หลุดละ
เครื่องลูกรักอะเนาะ ก็ต้องใช้บ่อยนิดนึงค่ะ ก็จะห้างๆนิดนึงนะคะ
อ๋อแต่อันนี้ งอกแงกแต่ไม่หลุดแฮะนะต้อง
A80 ในตำนาน
เอาอะไรเขี่ยซะหน่อย
A80 ในตำนานนะคะ ของการเริ่มเป็นติ่งเนาะ ตอนนั้นเราก็ข้างลิซ่าเนาะ เราก็จัดเลยค่ะ เฮ้ย แต่จะว่าไปเนาะก็คุ้มอยู่นะทนถึกมาก
นี่ไง เขี่ยนี่นี่นี่ตรงรูนี้นี่
อันนี้อะ เคลียร์ยังไง
นี่ไงมีรูให้เขี่ยดันออกมา
อ๋อ โอเค แล้วก็หลุดแล้ว
ก็เป็นอย่างเงี้ย
แต่ไอ้สองปุ่มนี้ไม่ต้องนะคะ สะกิดปุ๊บหลุดติดมือมาเลย
ครับ
แต่ไอ้ปุ่มนี้ยังติดอยู่ในเขี้ยวอยู่นะคะ เราก็เปลี่ยนไปค่ะ ดูช่างเปลี่ยนนะคะ
ไม่มีอะไรไม่มีด้านนะเหมือนกันทั้งสองด้าน
A80 ในตำนานเนี่ยนี่เครื่องแห่งความทรงจำนะคะ ห้างขนาดไหนก็พยายามซ่อมไว้เนาะ เพราะเรามีความทรงจำกับเครื่องนี้เราก็
ใช่ก็กดเข้าไปเลย
อ๋อ แค่นี้เองเหรอ เฮ้ย มันเปลี่ยนง่ายขนาดนี้เลยเหรอช่าง
เนี่ยกดได้แล้วแกะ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 
เอาเหรอ อ๋อ ถ้าใส่เข้าไปในบล็อกของมันเนาะ มันก็จะมีสลัก
กดเข้าไปมันก็ล็อกของไอ้ที่มันหลุดแต่คือสลักตัวเนี้ยมันบิ่น
อ๋อ อ๋อ สลักไหน สลักตัวไหน
นี่ไงเล็กๆมันบิ่นมันก็เลยหลุดมากดไปนานๆเนี่ย
อ๋อ สลักตัวนี้บิน อ๋อ โอเค โอเคอ่ะ นี่
ตอนเข้าเนี่ยมันจะเข้ายากนะมันติดสลักต้องกดลงไปปึ๊ก
อ๋อ กดให้ดังแก๊กใช่ไหมช่าง
ไม่มีเสียงแก๊กอะไรเลยกดไปเถอะให้มันเข้า
อ๋อ เล็งให้ดีแล้วก็กดให้เข้า เพราะถ้าเกิดมันเข้าไปอยู่ในล็อกมันแล้วมันจะไม่หลุดนะคะ
ก็ไม่หลุด
แต่ของเดิมเนี่ยกดปุ๊บหลุดติดมือปั๊บมาเลย น่าจะเป็นสลักเขาอะ สลักติ่งเขาหายไปหมดแล้วเนี่ย โล้นเลยเนี่ย โล้นจนล่อนเลยน่ะ โอ้
กดดู ได้เรื่องไหมเนี่ย ของถูก
ของถูกอะเนาะ คือหาอะไรไม่ได้แล้วนะ อันนี้ต้องสั่งมาจากนอกนู่นเด้อ
ขยับขยับ
เครื่องมันห้างอะเนาะ มันนานจัดแล้วเนาะ อะไรก็ไม่มีแล้ว เราก็ต้องดันด้นหาเนาะ เครื่องในความทรงจำจะทิ้งก็ทิ้งไม่ได้เสียดาย
เค
<laughs> ใครเคยเป็นไหมแบบว่าเครื่องในความทรงจำแล้วแบบ เราแบบนะ
โอเค
ทิ้งไม่ได้อะนะ ห้างแค่ไหนก็ต้องพยายามซ่อมไว้
ปุ่มนี้ไม่ค่อย work เลยฮะปุ่มซ้ายขวา
ลองใส่ใหม่ดูอีกรอบหนึ่งว่าจะ work ไหม
มันหาปุ่มแท้ไม่ได้ ถ้าปุ่มแท้มันจะกดนิ่ม
ได้ปุ่มแท้นี่ดีเลยนะ จะกดแบบนิ่มแล้วก็กดเนียนรู้สึกดีเลยอะงานของถูกมันก็จะไม่เหมือนปุ่มเดิมที่มากับเครื่องเนาะ แต่มันไม่มีเราก็ต้องใช้ไง
ถ้าไม่ออกแล้วก็ครีมหนีบหน่อยนึง
อ๋อ
อันนี้ครีมแบบไม่มีฟัน
อ๋อครีมแบบไม่มีฟันนะ ช่างก็แกะไปค่ะเราก็แอบส่องไปนะคะ ก่อนเราจะมาดูช่างซ่อมเปลี่ยนสวิตช์เราก็แอบพาชมร้านเราหน่อยนะคะ
โอเค
มาใช้บริการได้นะคะ แต่มือถือเราไม่ได้รับซ่อมนะคะ อันนี้ซ่อมเครื่องเราเองนะ <laughs> ซ่อมคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะคะ แล้วก็อัปเกรดคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กประกอบเครื่องใหม่ เครื่องมือสองนะคะ โน้ตบุ๊กมือสองก็มีนะคะ เยอะเลยค่ะ มาใช้บริการได้
ปุ่มมันจะแข็งไม่เหมือนของเดิม ของเดิมมันจะนิ่มๆ
จัดไปค่ะ
แล้วมันจะรู้สึกแข็งๆ
อันนี้เราซ่อมมือถือเราก็เลยมาแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆนะคะ เผื่อแบบว่าใครอยู่ใกล้อยู่เอ้ยไม่ใช่อยู่ไกลไกลจากร้านซ่อมอะเนาะเราก็ง่ายๆ
โอเค หัดดู
ไม่ยากทำเองได้ค่ะ
กดติดก็โอเคแล้ว
โอเค กดแค่กดแล้วไม่หลุดติดมือมาก็โอเคแล้วแหมของเดิมหลุดติดมือเลยโอเคค่ะ
เนี่ยกด
อันนี้เราก็ไปจัดเคสเข้ามานะคะ อันนี้เป็นเคสแท้นะคะ เคสแท้ของตอนที่ว่าเราซื้อที่ช็อปเคสแท้ก็จะประมาณนี้ คือจริงอยากได้สีดำนะ แต่ด้วยความที่ว่ารุ่นเขาเก่าแล้วไง มันเป็นตำนานไง A80
แข็งมากเลยนะปุ่ม
A80 ในตำนานอันนี้ก็เลยเหลือแต่สีขาวสีเหลือเลือกเนาะ สีดำคนอื่นเขาก็เอาไปหมดได้ไหมช่าง
มันแข็งมากเลยปุ่ม
ปุ่มมันถูกอะเนาะอยากได้ปุ่มแท้หาไม่ได้
พอแข็งแล้วมันกดแล้วมันไม่เด้งไง กดแล้วมันไม่เด้ง
แล้วจะทำไงอีท่านี้
ก็ยัง
คือมันไม่เด้งอยู่ปุ่มเดียวใช่ไหม
สองปุ่ม
เอาสองปุ่ม ซ้ายขวา เอ้ยขึ้นลง
ซ้ายขวา
อ๋อ
เดี๋ยวลองดูว่าใช้วิธีไหนได้บ้างต้องตะไบขอบหน่อยหนึ่งสีมันทำมาไม่ดีมันเลยฝืด
ไหนลองดูช่างกดขึ้นได้หรือยังคะกดดูหน้าจอ
นี่จิ้มเลย ปิดเครื่องไปแล้วสิ
อ๋อช่างปิดเครื่องไปแล้ว
แต่เนี่ยกดรู้สึกเลยว่าตอนแรกมันไม่เด้ง
กดรู้สึกนิ่มเลย ทีแรกกดไปแล้วมันไม่เด้งนะคะ ช่างเขาก็เลยไปแบบว่าไป
เนี่ย ฝนขอบมันหน่อย
ฝนขอบสีมันจะมีสีแบบทำเกินมา
สีมันเกินออกมา
แล้วมันก็ทำให้กดแล้วมันไม่เด้งออกมาเนาะ อันนี้โอเคเรียบร้อย
อ้าว โอเคเรียบร้อยคราวนี้ก็
กระเด้งสวยงาม
อันนี้กาว
แล้วเดี๋ยวก็ติดกาวคืนกลับไปค่ะแล้วก็พร้อมเปลี่ยนหน้ากากนะคะ
ขึ้นกลับไปก็จบ
เรียบร้อยค่ะ งานเปลี่ยนสวิตช์ง่ายๆค่ะ ทำเองได้นะคะ ลองทำดูค่ะ bye bye ค่ะช่าง bye bye